เมื่อสูงคาวันเมื่อไหนคานางแสงก่อเตเอาหลิกอันานคานางแสงก่อเก็บหอมตอมแจมไว้นี่โหโคเจอวาเมืองใต้มือก่อนไหนสิมาลูอ่านปันขาอโกนเคยใต้มือก่อนเตวานเตเมืองอยู่กันเป็นหมู่เป็นจุ้มกอ,อยังผีจวันเจ้าเมืองพระตาลาสั่งค่ะนี่มาหลายเหงผีเยียวค่ะศาสนาก็เฮิงวันเมืองก็กัดเย็นหลีลายก็ขึ้นใหญ่เคยใต้ก็หมื่อสูง เฮ็ดเกณฑนการไฮนาศนเร่งโตซัดน้ำมตีกินเรียนตีอยู่มีขอนเงยผูกซ่อมเฮ็ดกินสังกอปอกินป้ออยู่ป้อหลูู่ดานอยู่ง่ายกินลมเต้ขะสภาวะเนอเลียนเนือน้่ปลาไม้ปลาตอกหมูโตซัดเ์เ่ินหมอกห,ห,หมักหักโหโขมุกมั่นยอดพักหน่อเทพ จอแซมพูดตุ่มกีแหลกลายจอมพิงฟ้าเข้าไหลเข,ข้านั่นค้าปู่ออนเฮ็ดมายาออนเฮ็ดไหวเฟงแงพิงทุ่งใต้หางลีลวันกัดหนึ่งวงเจ็ดวันเป็นวันกัดหาวันขอบวันกัดก้นหล่อไหลมาสายอ่ำขาดวันกัดกอก้นหน้ำวันจองกอก้นคอน วันปอยกอกลนกึนืนปอกกัดปอกย่องปอกปอยมือเฮือนกอกหมอนปูนายคิงออกอูแม่ลูกลันล่าง,ลา,งลานเลนเฮ็ดสร้างอยู่กินจ่อมกันเป็นนาเฮิอนหลงกุ้มหมูเข้าพ่อมนาพ่อตากันกูก็เพิ่นเข้าประมนการการค้า กกนสามปานเจ็ดแสนเล็กหย่าหนุ่มเทาอยู่วันเผอเมืองมันเลอเสวนันเตว,วันเหนอือเอ,งเอ,งเอิงเตอเอิงเหน,อนหือเวียงเตอเวียงเหนือเจอในกุ้ยตีเขาออกสู่หาเจอลองกล้าตั้งขายแหลกลายกันค้าเผือถึงมากับวันปานเมืองแหลกลายอ่ำนิมอ่ำเศรา้า คนเข้าออนอานเป็นปานมานันลันเข้ามาอยู่ทังเศร้าปกตังตับจอดกุตียาปานเข้าเมือกะลาเข้ามาอิงกฤษเข้าอยู่แข่เพิกซีซอนมาตกหายถังไว้นํำจอดแผ่นลิ้นโปโตลงกาค้ากาปานเมื่อเมื่เกาพืชเมือเมือพืดเกา โกนกาะสังเตออนกันเล่กันออกยานเฮินเยวานเมืองเจ้าเก่าหว่าเมืองเขเหล่เมืองไทยเมืองมนันมางเจอหว่าถึงเมืองอังกฤษจอมหนังอันมีโกนหูจักเ้นเผยสา,ายมันนั่นค้าปานเมือเลี้ยวหลายๆลเคอห่มอยู่กันจังเตมีลองตงั้ง ไตเย็ยนกว่ากำพองไตกว่าอยู่แกเปิรนเสเย็ยนเป็นเปินเปินมาอยู่แกไต้เสไตเย็ยนเป็นเปินไตเอาต่างเคเสเย็ยนเป็นเปินเจอไหนคะแผ่นิ้นเมืองไต้เตะกึกมาเหนือนาลีนกำพาเจียมเมอก่อนก่อนเมอเร็วก็ตึกกึกกำพา เมินเก่าพายาบเหมอือซุงคา